โรงเรียนบ้านหนองแก่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีมาตรการการคัดกรอง ครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการทุกคน จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เหลว หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ มีมาตรการการเว้นระยะทางสังคมทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน มีแผนและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และได้มีการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การบริหารจัดบริบทบริเวณอาคารสถานที่ บริเวณอาคารสถานที่มีความสะอาด เป็นปัจจุบัน เพียงพอต่อการใช้งาน การดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการแจกหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน ดำเนินการแจกเครื่องแบบนักเรียน ดำเนินการอาหารเสริมและอาหารกลางวัน การดำเนินการด้านเอกสารธุรการประจำชั้นเรียน จัดเตรียมแบบปอพอจัดส่งต่อและทำให้เป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning
ยกตัวอย่างคนละหนึ่งคำคำตรงข้ามเป็นภาษาอังกฤษอ้าวใครจะเอาก่อน อะไร short long แปลว่าอะไรคะ สั้นหรือยาวโอเคปรบมือเพื่อนหน่อยโอเค thank you very good อ้าวบอล young แล้วก็โอ young แปลว่า
มีการจัดทำ จัดหาสื่อประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเตรียมแฟ้มสะสมผลงานให้กับผู้เรียน การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน จัดโต๊ะเรียนโดยเว้นระยะห่างของนักเรียนตามมาตรการ มีสถิติในการมาเรียนของนักเรียน มีการจัดมุมรักการอ่าน เพื่อเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน ระบบสารสนเทศของโรงเรียน มีข้อมูลผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้อมูลสถิติครู นักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน และจัดทำ เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนให้เป็นปีปัจจุบัน มีการจัดทำเอกสาร วารสาร และจดหมายข่าวแนะนำโรงเรียน มีการจัดทำเอกสารแผ่นพับแนะนำผู้บริหารสถานศึกษา และแผ่นพับแนะนำคุณครูผู้สอนแต่ละคน โรงเรียนได้มุ่งเน้น สิบสอง นโยบายการศึกษา เจ็ด วาระเร่งด่วน ของกระทรวงศึกษาธิการ ตามแถลงการณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุช เทียนทอง